เผลอไปกดลบรูปใน Facebook ให้เพื่อนๆนะครับลองใช้วิธีนี้ไปกู้รูปภาพที่เพื่อนๆลบให้กลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่แอป Facebook จากนั้นให้กดขีดสามขีด ต่อไปให้กดไปที่ดูโปรไฟล์ของคุณ มันจะเข้ามาหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ ถ้าเข้ามาหน้าโปรไฟล์ Facebook ได้แล้วนะครับ ให้กดไปที่จุดสามจุดตำแหน่งนี้เลย จากนั้นให้เลือกเมนูคลังตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้เลือกไปที่ถังขยะ เราก็จะเจอรูปภาพที่เราเผลอไปกดลบใน Facebook นะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เพื่อนๆนะครับไปกดลบรูปภาพใน Facebook มันจะย้ายมาอยู่ที่ถังขยะในหน้านี้นะครับสามสิบวัน เราสามารถกู้รูปภาพเหล่านี้ได้ภายในระยะเวลา สามสิบ วัน เริ่มตั้งแต่วันที่เราลบรูปภาพ วิธีการกู้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่จุดสามจุดทางด้านหลังรูปภาพที่เพื่อนๆต้องการจะกู้นะครับ จากนั้นนะครับให้กดเมนูกู้คืนไปที่หน้าโปรไฟล์ตรงนี้เลย จากนั้นให้มากดกู้คืนตรงนี้อีกหนึ่งที่ อ่าถ้ารูปภาพนั้นนะครับหายไปจากหน้าถังขยะนี้แล้ว แนะนำนะครับให้เพื่อนๆกดย้อนกลับในหน้าถังขยะ และกดย้อนกลับในหน้าของคลัง จากนั้นให้กดย้อนกลับอีกหนึ่งที่ มันจะเข้ามาหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราเนาะ ให้เพื่อนๆลองเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับว่ารูปภาพที่เพื่อนๆลบไปได้ถูกกู้คืนกลับมาหรือยัง รูปภาพที่ถูกกู้คืนนะครับจะย้ายมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมของ Facebook อีกหนึ่งข้อดีของโพสต์ที่เรากู้มานะครับ ถ้ามีคนอื่นมากดไลค์รูปภาพ หรือว่าแสดงความคิดเห็นก่อนที่เราจะลบรูปภาพไปนะครับ ยอดทั้งหมดทั้งยอดกดไลค์และการแสดงความคิดเห็นมันก็จะเป็นยอดเดิม เพื่อนๆนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปกู้รูปภาพที่เพื่อนๆลบได้เลย และถ้าเกิดในกรณีที่เพื่อนๆนะครับหารูปภาพที่ลบไปในถังขยะไม่เจอนะครับ แนะนำให้ไปดูในคลัง วิธีการดูรูปภาพในคลังนะครับ ก็ลองกดตามนี้เนาะ ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของตัวเอง จากนั้นให้กดไปที่จุดสามจุดตรงนี้เลย เสร็จแล้วให้กดเมนูคลัง อ่ารูปภาพของเพื่อนๆนะครับ ก็อาจจะมาอยู่ตรงนี้เนาะ บางทีนะครับเพื่อนๆอาจจะไปเผลอกดย้ายรูปภาพมาที่คลัง ก็ลองมาตรวจสอบในหน้านี้ดูเนาะ ก็รูปภาพที่อยู่ในคลังสามารถกู้ได้เหมือนกัน วิธีการกู้นะครับ ให้กดไปที่จุดสามจุดข้างหลังรูปภาพ จากนั้นนะครับให้มากดเมนูกู้คืนโปรไฟล์ตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็กดกู้คืนอีกหนึ่งที่ อ่ารูปภาพที่อยู่ในคลังนะครับ ก็จะถูกย้ายไปที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราเหมือนเดิม เพื่อนๆลองไปทำกันดูเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ